เดี๋ยวนะ YSL รอ อันนี้สวยไม่ไหวอันนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นรุ่น mini hobo
ประมาณ40,000 กว่าแล้วก็มีใบคลาสสิก
ใบนี้แบบอันนี้เท่าไหร่คะ
47,000 บาท370,000ต่อ
โอ้ยน้อง น่ารักมากทุกคน น่ารักไหม นี่ ตัวอย่างนี้ น่ารักไม่ไหวอันนี้เป็นรุ่นใหม่เป็น mini hobo ตัวนี้ ราคาดีด้วย wallet ใบสั้นเท่าไหร่คะสีทองค่ะ
เนี่ยเหรอครับ15,000ถ้วน
ค่ะรับค่ะหนึ่งใบ ทุกคนคือแบบ คือน้องน่ารักไม่ไหว อันนี้ก็น่ารัก 60,000 60,000 60,500คิดว่ายังไง ช้า